สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เรานำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับสำหรับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นเทปแรกของปี 2558 ครับต้อนรับเข้าสู่พ.ศ.ใหม่กับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ กับกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในงานมงคลต่างๆนะครับซึ่งผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับปี 2557 ก้าวเข้าสู่ปี 2558 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็เริ่มศักราชใหม่ครับนำคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาตที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กว่า 100 รูปครับ ที่สนามฟุตบอลด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมอาจารย์อาวุโสคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษารวมทั้งพุทธศาสนิกชน ร่วมกันทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ จำนวน 100 รูปเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2558 เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตในครั้งนี้กว่า 100 รูปครับ เราไปต่อกันที่ภารกิจของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับนำคณะผู้บริหารและคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยครับเข้าขอพรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2558 ครับ เริ่มที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารร่วมเข้าขอพร สวัสดีปีใหม่ ปี 2558 แด่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อาวุธศรีสุกรี อดีตนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่บ้านพัก พ.ศ. 2558 ครับ
ไม่ได้ <laughs> มันก็
และหลังจากนั้นครับรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารก็เดินทางไปยังบ้านพักของศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.กิติชัย วัฒนานิกร อดีตนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เข้าขอพรและสวัสดีปีใหม่ในปี 2558 ซึ่งศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.กิติชัย วัฒนานิกร ท่านก็ให้พร กับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยที่เข้าสวัสดีปีใหม่ในครั้งนี้ครับ และที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารเข้ากราบมุทิตาจิตและขอพรปีใหม่ จากพระธรรมมังคลาจารย์ หลวงปู่ทอง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร หลังจากนั้นครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารก็เดินทางไปยังวัดดอนจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เข้ากราบมุทิตาจิตและขอพรปีใหม่ จากพระประชานาถมุนี เจ้าวาดวัดดอนจันทร์ครับ
คือการพัฒนาคน เอามาพัฒนา
และที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวง ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหาร เข้ากราบมุทิตาจิต และขอพรปีใหม่ จากพระโพธิรังสี เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระโพธิรังสี เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด ยังได้มอบ วัตถุมงคลและให้พรกับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยครับ และในช่วงบ่ายรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหาร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เข้ากราบมุทิตาจิตและขอพรปีใหม่ จากพระโสพลธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และคณะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังได้เดินทางต่อไปยังมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เข้ากราบมุทิตาจิตและขอพรปีใหม่จากพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดศรีโสดา และพระครูธีรสุพจน์เจ้าวาดวัดผาลาดครับ ซึ่งทั้งพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และพระครูธีรสุพจน์เจ้าวาดวัดผาลาดก็ให้พรพร้อมกับมอบวัตถุมงคลให้กับคณะอธิการบดีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เข้าขอพรในครั้งนี้ครับ
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
ต่อจากนั้นในช่วงเย็นที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหารรองอธิการบดีคณบดี ผู้อำนวยการ เข้ากราบมุทิตาจิตและขอพรปีใหม่จากพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารซึ่งพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7ก็ให้ศีลให้พรกับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก่อนที่จะเดินทางกลับครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้ ส่งมอบพระพิฆเนศ 90 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จากฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แด่อาจารย์ดร.อุทัยสื่อกระแสครับ ผู้รับใบอนุญาตเจ้าของผู้อำนวยการโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาครับ
4ครับจากลงรุ่นปวสพิโลกเนาะ
ที่โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมมอบพระพิฆเนศ 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แด่ดร.อุทัยสื่อกระแส เจ้าของผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ ในโอกาสที่มอบเงินทำบุญจำนวน 50,000 บาท สนับสนุนการจัดสร้างองค์พระพิฆเนศขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว เฉลิมฉลอง 90 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
อ้าวเข้ามายืนกันใกล้ๆได้ไหมเอ่ย
ไปดูกันที่ข่าวสุดท้ายกันครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วิทยาเขตสุพรรณบุรีครับ ได้เดินทางเข้าศึกษาดูงานด้านกิจการนักศึกษา และการประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ที่ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ ชั้น 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุลนี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสาน พวงพันบุตร ผู้ประสานงานโครงการจัดการศึกษานอกที่ตั้ง วิทยาเขตสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี และคณะ ในโอกาสเดินทางเข้าศึกษาดูงานด้านกิจการนักศึกษา และงานประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกด้วยครับ ผู้ชมครับและในช่วงท้ายนี้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ได้ฝากคำอวยพรมายังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราไปติดตามรับชมกันครับ
สวัสดี
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2558 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่แต่ละท่านแต่ละครอบครัวเคารพนับถือ ตลอดถึงจนบุญบารมีของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีนาถ จงช่วยดลบันดาลให้ ทุกท่าน และครอบครัวจงมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผล ดำรงตนอยู่ในคุณธรรมศีลธรรม ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาสถาบัน สังคมและประเทศชาติของเราตลอดไป และในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านคณาจารย์นักศึกษาบุคลากรทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจในการพัฒนามหาวิทยาลัยของเรา ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย การทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตลอดถึงการบริการวิชาการแก่สังคมให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตลอดปี 2557 และหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพวกเราตลอดไปขอขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมสุยมภูอโนพร้อมทีมงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ต้องจากลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ